โอเคสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีคุณบีนะครับผม วันนี้นะครับได้นำรถ Nissan X-Trail คันนี้นะครับเป็นรุ่นไฮบริดนะครับ มาส่งให้ถึงมือคุณบีเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม เดินทางจากโชว์รูมรถบ้านคุณชวลิตนะฮะกระบี่มือหนึ่งเรื่องรถยนต์มือสองนะที่ เอ่อจังหวัดนครปฐมศาลายานะครับ ก็มาถึงที่ที่จังหวัด
โคราชครับ
โคราชนะฮะเออมาถึงที่โคราชนะมาถึงบ้านเป็นคุณบีเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม อันนี้ก็ได้เอ่อนำรถ Nissan X-Trail มาส่งนะครับ ก็ เอ่อจากสอบช่วยคุณบีช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับ ซื้อรถคันนี้ได้ยังไงครับ
ก็ต้องบอกก่อนว่าติดตามทางเพจทาง YouTube ครับก็ดูผ่านทาง YouTube ก็ได้ดูมาสักพักหนึ่งครับก็เจอคันที่ถูกใจก็เลยเลือกซื้อผ่านทาง YouTube ครับผม
อ๋อ ซื้อผ่านยัง YouTube นะฮะ
ใช่ครับ
ก็เออคุณบีได้ไปดูรถตัวจริงไหมครับ
อ่าไม่ได้ดูครับก็ดูผ่านทาง YouTube เลยแล้วก็ อ่าไป ส่งรูปส่งทางไลน์เพิ่มเติมครับเราก็ได้ดูแล้วเราได้เห็นเราก็มั่นใจที่ที่จะเลือกซื้อครับผม
อ๋อ ครับคุณบีก็เป็น เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ซื้อทางออนไลน์เนาะดูดูแต่ในคลิปใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ครับดูในคลิป
แล้วแล้วในคลิปกับตัวจริงเนี่ยต่างกันไหมครับ
อ่าไม่ได้ต่างครับตัวจริงก็ดูสวยตามตามที่ที่เราตั้งเป้าไว้ที่ที่เราคาดหวังไว้ครับ
อ๋อ ครับก็สวยตรงปกถูกใจนะครับผม
ใช่ครับถูกใจครับ
อันนี้คุณบีก็ได้ซื้อเอ่อดูในคลิปเนาะไม่ได้ดูตัวจริงแล้วก็ซื้อจัดไฟแนนซ์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับจัดไฟแนนซ์ครับไฟแนนซ์วิ่งไปหาถึงบ้านเลยครับ
เอ่อแล้ว อ๋อก็อยู่เฉยๆนะครับไฟแนนซ์ก็วิ่งมาหาไม่เซ็นเองแล้วซื้อผ่านยากไหมครับไฟแนนซ์เนี่ย
อ่าไม่ยากครับเอกสารครบก็ดำเนินงานไม่กี่วันก็อนุมัติเรียบร้อย
อืมก็ไฟแนนซ์ก็ไม่ยุ่งยากนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็เอ่อคุณบีก็ได้รับรถเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม
ใช่ครับ
นี่ก็ขอขอบคุณคุณบีมากนะครับก็คุณบีใช้รถคันนี้นะครับก็ขอให้มีความสุขความเจริญยิ่งๆขึ้นไปนะครับผมหน้าที่ร่างเอ่อสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองนะครับขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ